คลิปวิดีโอที่จะทำให้คุณไม่สบายใจ สับสน มึนงง วิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม
อีนางพี่ละมน
เข้าเซเว่น
อีคางคกขึ้นบอ
โอเค
ไม่เคยเจียมเนื้อเจียมตัว
<laughs>
ดูสิ มันขี้ใส่หัวใจอีกนุช
ไหวหรือเปล่า เก็บทรงหน่อยนึงนะลาวางนอกจากภาพในกล้องเพื่อน ภาพในเซเว่นก็ได้จับไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เปิดรับบริจาคเก้าอี้ให้เพื่อนหน่อย อู้นี่แหละอุปกรณ์ gaming ที่แท้จริง รองรับน้ำหนักได้กว่า100 กิโลเลยทีเดียว เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าระหว่างมีตังค์ซื้อเก้าอี้ใหม่กับเก้าอี้หัก อะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน เฮ้ย เอ๊ะ นี่ อุ้ย ไปแล้ว <laughs> อย่านะมึง <laughs> มึงสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ หลบไป บอกไว้เลยนะครับ ถ้าบ้านคุณมีแบบนี้คูณ10เข้าไป ถ้ามันโผล่ออกมาทีนึงน้ำท่วมน้ำเอ่ออะไรแบบเนี้ย คนที่เขาเคยเขาจะรู้นะโอ้โห <laughs> เอ้ย ไม่ดีนะทุกคน อ่ะ2ตัวเลย แล้วทำไมมันไหลปู๊ดขนาดนั้นน่ะ มันไหลแบบเขาไม่ต้องดึงเลยเหรอ What ไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนเลย
这是个对上没？
อุ๊ย อะไรอ่ะ คุณเห็นไหมครับ แวบๆ คนที่ได้คือผู้โชคดีฮะ100เนี่ยมีถุงเดียว เพิ่งซื้อ AirPods แปลกๆละ <laughs> ทำไม AirPods รุ่นนี้มันมีแค่อันเดียว ฝากแม่เลี้ยงแมวเปอร์เซียให้ เรียบร้อยฮะ <laughs> ก็แมวเหมือนกันลูกนอนที่ไหนก็ได้ว่าสั้น <laughs> ในฐานะที่ผมก็เลี้ยงเปอร์เซียนะฮะ จริงๆน้องแข็งแรงนะครับ ถ้าเราให้วัคซีนอะไรดีๆแล้วอะแล้วก็แถวบ้านไม่มีประวัติแปลกๆ แบบหัดแมว เอดแมวอะไรเงี้ย ได้นะ แต่งหน้ามาไกล อุ้ย ผมก็เห็นแค่อันแรกนะ อะไรเนี่ย อุ้ย โถน้ำแตก เฮ้ สบาย อุ้ยอันนี้น่ากลัว อะแต่งหน้าสวยมันเอาแล้วนะ เขาก็ต้อง next level ไปเลย อีคนนั้นที่มันแต่งสวยๆ กับกูที่แต่งแบบนี้ ใครจะมองใครมากกว่ากัน <laughs> ใช่อย่างที่คิดไหม ฮะ โอ้โห อย่างกับใส่สายยางมาเดินน่ะ ไม่ได้ว่านะ เหมือนเราเดินถือสายไฟอะไรอย่างนี้มา แต่ต้องมาดูใกล้ๆว่าสุดท้ายมันคือเล็บ เล็บจริงๆ
This bitch is literally riding the goldfish.
<laughs>
Is he eating him?
เฮ้ย อะไรอะอนิเมะใหม่ของดิสนีย์หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เขาบอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือดึงขนออกจากลิ้นสุนัข เฮ้ย ดูแล้วคิ้วขมวดฮะขนตัวมันเองนะผมว่าลองไปสังเกตสุนัขที่บ้านนะครับอาจจะมีแบบนี้ก็ได้เพราะบางทีอันตรายนะทุกคนไว้นานๆอาจจะมีการอักเสบเกิดขึ้นได้ เฮ้ย เอ้า โอ้โห นี่ไงโคตรตึงอะ ต่อยพิซซ่า <laughs> อุ้ยโอ้โหเอาดิ อุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนผู้ชายยังไงก็เป็นผู้ชายอยู่ดีสินะ เฮ้ย ลูกอะไรนะที่มัน ปลูกป่าได้พายุพามาใช่ไหมนี่มาจากป่าไหนเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าหิมะเมืองไทยนะครับที่มันเป็นซางอ้อยอ่ะแบบโดนเผาอะไรอย่างเงี้ย หูคนที่คิ้วขมวดมากที่สุดก็คือเทศบาลแหละครับพรุ่งนี้เช้ารับรอง
จะทำยังไงดี
<laughs>
กูจะไปต่อหรือว่า จะพอแค่นี้ดี
เทน้ำก่อนใช่ไหมแล้วเทเส้นตาม
ช่วยด้วย
<laughs> และผมเชื่อได้เลยว่าเราตัดสินใจอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากทำให้โต๊ะเลอะนะครับผมถ้าฉันเป็นเมียคุณ อ๋อ <laughs> ตายละขอโทษนะที่รัก ใส่พริกไทยดำอุ้ยมึงจะเผาบ้านหรือไงเนี่ย ไม้ตียุง โอ้โห อาเนียเยอะจัด <laughs> นานๆจะมีคนเห็นตรงกันว่ามันเป็นการ์ตูนที่ดีใช่ไหม อุ้ยเลอะมือพี่ จ้า อุ้ย <laughs> เครื่องย่อยเศษอาหารครับผมจริงกินได้นะครับผมเคยเห็นเขาทำบาฟ
พี่เอง
อ๋อฮะ
คนดู
โอ้เยี่ยม
คนที่เราไม่เอาคนที่เขาไม่แคร์
ใครจะกินก็กินผมไม่กินนะ <laughs> ต่างประเทศเนี่ยเขากินกันนะครับ ครับ เครื่องอะไร อ๋อไอ้ถ่างคันเกียร์ หรือถ่างท่อ ใช่แบบนี้ แล้ว อ๋อ คิดดีไม่ได้เลย
Drugs.
No,
อุ้ย
we're okay.
Drugs.
This is awkward. No, thank you.
อ่ะ
Drugs.
Who invited?
ไอ้นี่สฟิงค์ผสมแน่เลยบางคนเนี่ยไม่ชอบแมวสฟิงค์เพราะว่าหนังมันย่นมันเหี่ยวอะไรเงี้ยสำหรับผู้ชายผมมองว่าแมวสฟิงค์เนี่ยเป็นอะไรที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยอยู่แล้วเราจะได้เห็นบ่อยๆหมายถึงแมวสฟิงค์นะหมายถึงแมวสฟิงค์ทุกคน นั่นแหละครับนี่ก็คือคลิปวิดีโอที่จะทำให้คุณสับสนกระวนกระวายคิ้วขมวดไม่สบายใจคุณรู้สึกแบบนั้นบ้างหรือเปล่าถ้ารู้สึกฝากแชร์กันนะครับคลิปไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์ดูกดไลค์เอาไว้เราจะได้เจอกันบ่อยๆแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้ารักทุกคนเหมือนเดิมไม่ได้มานะครับ